ตลอดหลายร้อยล้านปี สิ่งมีชีวิตบนโลกได้วิวัฒนาการจนมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง จากสัตว์ตัวเล็กเท่าเล็บ ไปจนถึงสัตว์ยักษ์ที่ใหญ่เท่าอาคาร คำถามคือ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไร สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันคือ วาฬสีน้ำเงิน ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่ใหญ่ที่สุด และอาจจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาล วาฬสีน้ำเงินสามารถยาวได้ถึง สามสิบสาม เมตร หนักกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน หัวใจของพวกมันหนักกว่ามนุษย์ทั่วไปถึง สาม เท่า แต่แม้จะมีขนาดใหญ่ วาฬสีน้ำเงินก็ไม่ได้ล่าสัตว์ขนาดใหญ่ แต่เป็นสัตว์กินเนื้อแบบกรอง พวกมันกินสัตว์เล็กๆที่เรียกว่าคริลเป็นอาหาร วาฬสีน้ำเงินสามารถกินคริลได้มากกว่า สี่ ตันต่อวัน มาดูสัตว์บกกันบ้าง สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันคือ ช้างพุ่มแอฟริกา ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ หก ตัน และสูง สาม เมตร ด้วยขนาดและความแข็งแกร่งทำให้พวกมันมีศัตรูตามธรรมชาติไม่มากนัก แต่ช้างก็ยังไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตำแหน่งนี้เป็นของพาราเซราเทียม แรดที่สูญพันธุ์ไปแล้ว มันสูงกว่า ห้า เมตรและหนักถึง ยี่สิบ ตัน สำหรับสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุด โดนแน่นอนว่าต้องเป็นไดโนเสาร์ หนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวที่สุดคือ ไทแรนโนซอรัส เร็ก หรือ T-Rex T-Rex มีขนาดใหญ่และหนักถึง เก้า ตัน และมีแรงกัดที่ทรงพลังกว่าฉลามขาวถึง สาม เท่าเลยทีเดียว แต่ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ แต่เป็นสัตว์กินพืชตัวมหึมาที่เรียกว่าโซโรพอด โซโรพอดบางชนิดอย่างอาร์เจนติโนซอรัส สามารถยาวได้ถึง สามสิบห้า เมตร และหนักกว่า เจ็ดสิบ ตัน ในอากาศก็มีสัตว์ยักษ์เช่นกัน เควเซตคอทลัส เป็นเทอโรซอร์ที่มีปีกกว้างถึง สิบเอ็ด เมตร ซึ่งใหญ่เท่ากับเครื่องบินขับไล่เลยทีเดียว แล้วสิ่งมีชีวิตที่ยาวที่สุดล่ะ แมงกระพรุนแผงคอสิงโต คือแมงกระพรุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยหนวดที่ยาวที่สุดของมันวัดได้ถึง สามสิบเจ็ด เมตร ซึ่งยาวกว่าวาฬสีน้ำเงินเสียอีก แต่ที่ยาวกว่านั้นก็มี ไซโฟโนฟอร์ สัตว์ทะเลที่เป็นอาณานิคมของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่รวมตัวกันเป็นร่างเดี่ยว บางชนิดอย่าง ปรายาดูเบีย มีความยาวมากกว่า สี่สิบ เมตร และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือหนอนบูทเลส หนอนริบบิ้นที่มีลำตัวกว้างเพียง ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร แต่เมื่อคลี่ออกแล้วสามารถยาวได้กว่า ห้าสิบห้า เมตร ซึ่งยาวกว่า T-Rex ถึง สี่ เท่า สิ่งมีชีวิตที่เราเห็นเพียงเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกค้นพบเท่านั้น ใครจะไปรู้ว่ายังมีสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่า สูงกว่า และยาวกว่าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินหรือในมหาสมุทรอีกบ้าง